มาโอเคทุกคนคือวันนี้ผมแบบหลงทางมานะครับทุกคนซึ่งตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าผมแบบมาอยู่ที่ตรงไหนบ้านใครอะไรยังไงนะผม
เอาเดี๋ยวใครมาเล่นบ้านเนี่ย
อ๋อ
ขออนุญาตยังเข้ามาเล่นในบ้าน อยู่ถ่ายแล้วออกไปเลยไปออกไปไปไปออกไปออกไปไปจะออก
เว้ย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 
จะออกไปดีไหม จะออกไปดีไหม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมมาเมสวนนะครับทุกคนมาโอเคทุกคนคือวันนี้ผมแบบหลงทางมานะครับทุกคนซึ่งตอนนี้คือผมไม่รู้ว่าผมแบบมาอยู่ที่ตรงไหนบ้านใครอะไรยังไงนะผมเฮ้ย อันนี้มันคือรอยอะไรครับผมเจอไหมครับในกล้อง
รอย ลิปสติกครับ
ลิปสติก มีคนจูบแล้วมั้งครับ โอเคทุกคนคือตอนนี้คือผมมาอยู่ที่ไหนอะไรไม่รู้นะครับผมโอ้โหผม น่าจะอยู่กรุงเทพนะผมตรงนี้คือบ้านใครไม่รู้ อันนี้สติกเกอร์อะไรผมก็ไม่รู้นะครับผม โหทุกคน โอ้มัสแตง อันนี้เป็นมัสแตง ของใครก็ไม่รู้ทุกคนโอ้อันนี้ผมไปเข้าบ้านคนมั่วนี่จะเป็นอะไรหรือเปล่าครับผม ไม่น่าจะเป็นอะไรนะผมผมว่าทำไมบ้านหลังนี้นี่มีมอเตอร์ไซค์
เออว่า
เยอะจังเลย
เอาเดี๋ยวใครมาเล่นบ้านเนี่ย
อ๋อ
ขออนุญาตยังเข้ามาเล่นในบ้าน ผมบอกยามไปแล้วนะครับว่าเวลาใครเข้ามาให้ขออนุญาตก่อน
เธอ ขอโทษครับผม
แล้วเรามาถือกล้องถ่ายอะไรนี่ครับ
ผมเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อยู่ถ่ายอยู่ถ่ายเลยอยู่ถ่ายเลยมีอะไรยูทูบเบอร์อะไรช่องอะไร
ไม่ไม่สอนครับพี่ไม่เคยดูหรอก
ผมไม่รู้จักอะแต่ว่าเวลาถ่ายขออนุญาตก่อนเพราะว่า พอดีผมกำลังทำธุระอยู่ไง อ๋อนี่เราถ่ายไปลงช่องเลยใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ ใช่ครับ
อ้าวแล้วไม่
ก็
เล่นลงเล่นรถแล้วเปิดบ้านใครเปิดให้
ไม่รู้เห็นประตูมันเปิดไว้แล้วครับ
โอ้ อยู่ถ่ายแล้วออกไปเลยไปออกไปไปไปออกไปออกไปไปจะออก
เว้ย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 
จะออกไปดีไหม ออกไปดี ออกไปเลยช่องไหน ช่องไหน
จริงๆครับผมจริงๆจริงๆเฮ้ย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 
ช่องไหน เดี๋ยวคุยกันคุยกันนะ
มามา
เดี๋ยวเดี๋ยวห้องอะไรห้องอะไรอะไรเนี่ย
ช่องไมเมสวนครับผม โอ้โห
โอ้โหนี่ปกติใครมานี่ หมดแล้วนะ
อ๋อนี่คือแบบเอาไว้ป้องกัน
บางคนเลยมีคนเข้าเข้ามาอย่างเงี้ยเรื่อยๆนี่อันนี้คือทหารดูแลอ๋อเมื่อกี้เพิ่งเปิดดูไม้มีส่วนไอ้
อ๋อ
channel ที่แบบจับปลาจับปูจับอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ครับผม
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้นึกว่าใคร
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมนึกว่าแบบใครมาบุกวงบ้านยินเสียงเจ้าเจ้ากำลังกิน เค เอฟ ซี กับเนี่ยทีมงานเลย
อ๋อ งงหมดเลย
งงอันนี้งานทำอะไรทำอะไร
ไม่รู้แบบมาบุกบ้านพี่ครับเฮ้ยเฮ้ยเจ็บเจ็บ
เฮ้ย
ยิงไงวะ
เจ็บเจ็บเจ็บครับผม
ยิง แล้ว
เคยแล้ว
อืมอืมอืมยิงไปอืม
อ๋อเอ้าแล้วผมต่อนี้แล้ว
ต่อต่อยิงไป
ปรำ
เอ้าทำไมยิงไม่ได้อะ
อ๋อเราก็ถอดนี่ออกไง
เจ็บเจ็บ
โอ้อดแกล้งเลยอะ
อะไรเนี่ยเล่นเลยครับทุกคน
อย่าเล่นแล้วมันเจ็บมาก
อ๋อถอดแล้วถอดแล้วลืมแล้วถอดแล้วลืมลืมลืมอย่ามาลุกเอา
เคยโดนแล้ว
ไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยไม่ขออันนู้นเนี่ย
เขาถ่ายทำอยู่
ดูเฉย
เขาถ่ายรายการอยู่นี่
เอ้ยช่างเขาดิจะดู
ช่องเขาสองล้านกว่าเนี่ย
เออเอาผมขอโทษอ่ะเอาคืนไปหันเออเออ
เออเก็บแล้วเอออ่ะเดี๋ยวบริการเป็นทหารอันนี้เป็นทหารส่วนตัวผมจ้างมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมถือนะครับเอ๊ะ
มีลูกยังค้างอยู่
โอ้ครับผมอันนี้คือบริการบ้านพี่เขานะครับผมโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่เข้ามาก็อย่ามาอย่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มแปดนะครับผม
เดี๋ยว อ๋อขอเลย ผมสี่ห้าห้าพอ
ฮ่า
ถ้าแปดเราจะตายเลย
นั่นแหละครับผม อันนี้นี่ ผมมาบุกหาพี่ช่องอะไรนะครับผม
เออไม่กินข้าวเลย สายชิวบีบปากพอหมดปลายแต่เป็น
อ๋อ
บี สอง
วี สอง
พิมพ์สายชิวก็เจอ
อ๋อพี่ใส่คิว
คือช่องช่องช่องเก่าผมบิน
อ๋อ
อืมไงก็ฝากฝากช่องด้วย ฝากช่องด้วยฝากช่องด้วย
ได้ได้แล้วผม
อันนี้มาถ่ายถ่ายรายการปกติทำกับกินไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ครับช่วงช่วงนี้ผมออกมาด้านนอกครับ
อ่าอ่ะเดี๋ยวก่อนจะไปเดี๋ยวไงก็มาแล้วเดี๋ยวผมทำกับข้าวอะไรให้ผมกินเดี๋ยวผมอยากพาไปสระว่ายน้ำผมแต่ก่อนไปผมพาชมรถก่อน
ได้ได้ครับงั้น พาชมรถได้ไหมครับเพราะผมจะออกบิ๊กไบค์พอดีครับ
อ่าได้ได้ อ๋อพี่ไปแล้วเลือกเลยผมมีหลายรุ่นให้เลือกมีทุกรุ่น
โอ้ พี่ขายต่อให้ผมครับ
ได้ได้มีปัญหาไอ้
พูดเล่นพูดเล่นครับผม
เลือกเลยเลือกเลยเอาคันไหน
โอ้คันนี้นี่มัสแตงมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับ
อันนี้บีบบีบบีบ
อ๋อ
เดี๋ยวเราก่อนเราเคยขับมอเตอร์ไซค์มาก่อนไหม
เคยเคยครับจะให้ขับแบบ
เดี๋ยว ผมฮะผมผมดูแล้วผมดูช่องเรซ่าแล้วเห็นขับแล้วล้มผมไม่ให้ลองหรอกคันนี้เดี๋ยวมาลองคันนี้ก่อนดีกว่า
อ๋อโอ้โหคันเล็กเลยใช่ไหมคันจิ๋ว
อ่ะคันนี้อืม เอาอ้อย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 ยกรถหน่อยอ้อย
ได้ได้
ไม่ไม่รอรอจะตกนี่นี่เอออ่ะอ่ะ
ได้ได้ครับผม
เราแบบซ้อมคันนี้ก่อน
เยอะ
อืม อ่ะ
โอ้
ให้วอร์มคันนี้ก่อนก่อนเราจะมาเข้าวงการเราวอร์มคันนี้ก่อน
อ๋อได้ได้ได้ครับ อือหือ
มารีมาด้วยเหรอ
เออมามานี่ไงมานี่มารีวาน่าเหรอ
นี่มารีเนี่ย
อันนี้ผมลองได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลยครับตัดไป ก่อนเราเล่นบิ๊กไบค์เราต้องเล่นรถพวกนี้ก่อน
อ๋อได้ได้ครับผม
เอาเลย ลองเลยตามสบายอัดบนปอกเลยอย่าดูให้รถไม่ รถเล็กๆมันจะจี๊ดหรือเปล่าวะเอาลองเลยบางคนเฮ้ยรถ
มัน เกียร์หนึ่งเกียร์สองยังไงครับ
ไม่ต้องเกียร์ออโต้สำหรับการเริ่มต้นต้องเป็นออโต้ไปเลยไม่มีคมคัด
โอ้ พี่ลองให้ดูได้ไหมครับ พี่ลองให้ดูได้ไหมครับ
ผมอ่าได้ได้อัน แต่ว่ามันไม่ใช่ที่รองเลยดิ
อ๋อ
เอาเอารอบเดียวดีกว่า
ได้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 ก็ได้
เออ เออเขาเขาวันนี้คนมาประชุมเยอะ
อ๋อได้
อืม
ยกล้อให้ดูหน่อย
ได้ครับ
เอารอบ
พี่พี่ยกเป็นเบ้ายกเป็นเบ้า
ยกยกล้อเลยครับ
ยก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 แล้วแต่ผมอ่ะผมยกให้ให้มันล้มให้ดูก็ได้อยากให้มันหาใช่ไหม
โอ้ไม่ไม่ต้องไม่ต้อง
เอาเก็บดีกว่าอืม
ไม่ต้องครับเก็บดีกว่า
เก็บดีกว่าเดี๋ยวยกคันอื่นให้ดูนี่พวกเวฟพวกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวมาวันนี้
เดี๋ยวผม อ๋อ ในทุ่งนา
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวนี้มาเดี๋ยวพาไปทุ่งนาเดี๋ยวไปยกล้อด้วย
ได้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 แล้วผม
ฝึกฝึกยกล้อจะได้มีพื้นฐานเวลาจะขับรถเป็นเราต้องควบคุมรถให้ได้ก่อน
อ๋อได้ได้ได้ครับผม
ได้นะ เดี๋ยวนี้มาช่องสายชิวเอาหรือจะลองคันไหนไอ้รถพอแล้วนี่เดี๋ยวไปบนนี่ดีกว่าคันนั้นดีกว่านั่น
อันนี้ พอแล้ว โอเคครับผมได้ได้โอ้คันนี้แรงมากเลยครับ ใช่ไหมครับ
น้ำมันเหลือไหมเดี๋ยวฟังไม่น่าเหลืออันนี้น้ำมันปกติอ่ะรู้ว่าเติมน้ำมันตรงไหนอ่ะให้ดู
โอ้ เติมน้ำมันแล้วครับ
อืม
เติมน้ำมันตรงนี้หรือเปล่า
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้อันนั้นนี่เติมแค่นี้แค่นี้
อ๋อ โอ้ ไม่ไม่
โอ้เกี้ยงไม่ได้ลองไม่ได้ฟังเสียง
ไม่เคยเห็นครับอันนี้นี่มันเติมเต็มถังนี่ไปได้กี่สิบกิโล
เขาขี่แค่รอบสองรอบรอบเดียวแค่นั้นแหละ
รอบสองรอบ
ออกปื๊ดหนึ่งอ่ะมันไม่เป็นรถแข่งรถแข่ง เดี๋ยว
อ๋อ
ถ้าเดี๋ยวจะมีงานแข่งที่บุรีรัมย์กำลังจัดขึ้นเลยแบบเดี๋ยวให้ไปแบบยืนอยู่ในพีทได้เลย
อ๋อ
พวกเราจะลงแข่งทีมสายชิวน่าจะไม่สู้เขาแบบ
โอ้โห
ไปขี่เอามา
คัดคัดหนักมากนะครับผม
อ๋อคลัตช์คลัตช์มันแข็งมันต้องเปลี่ยนเนี่ยสปริงคลัตช์ตรงนี้ไหมในตัว
คัดแข็งมากครับผม
ที่จริงมันมันมันตึงมันต้องแก้ตรงนี้ไหม
อ๋อครับ
ที่จริงอยากให้ลองเลยแต่ทำไม่ทัน
โอ้ไม่ไม่รับ
ไม่ใช่มาดึกเกินมาดึกเกิน
ใช่ใช่เดี๋ยวไว้ใหม่ครับอ้าว โอ้โคตรแรงเจ๋งนะครับทุกคนรถเยอะมากครับผมแล้วก็วันนี้มีหลายคันครับผมไม่ลองดีกว่าครับผม <laughs> นั่นแหละครับผม โอ้พี่ได้ทำช่องไหม
ทำค่ะ
อ๋อช่องอะไรนะครับผม
ช่อง ฝากช่องแล้วแต่ด้าค่ะ แล้วแต่ด้า Channel
แล้วแต่ด้าหรือว่าได้ครับ
แล้วแต่ด้า
ด้าด้าใช่ไหมอ๋อนั่นแหละครับผมเดี๋ยวทุกคนลองไปเข้าไปดูกดไลค์แชร์นะผม
เข้าไปดูเลย
ได้ครับผมจนว่าพี่ทำเกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับรถนี่แหละ เกี่ยวกับรถเกี่ยวกับทำอาหารแล้วก็แกล้งอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อไม่ใช่แนวป่าใช่ไหมครับ
รวมๆ ป่าไม่ไปป่าไม่ไป
อ๋อครับผม
ล้มแล้วครั้งนึงไม่ไปอีกเลย
อ๋อ ก็นั่นแหละครับโอเคทุกคนเดี๋ยวมาดูอีกสักคันหนึ่งนะครับผมโอ้โห คือแบบรถบ้านพี่บ้านพี่โอมนะครับผมคือแบบมีแต่แรงๆนะครับผม อือหือ ท่อมีแต่แรงๆครับผมพี่พี่เพชรครับ
ครับผมครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผม
สุดยอดครับผม อันนี้บ้านใครเนี่ย
อะไรนะครับ
บ้านใครเนี่ย
บ้านบ้านพี่โอม
อ๋อพี่โอม
ใช่
โอมสายชิวอะนะ
ตรงนี้ดีกว่า
ใช่ใช่ครับ
โอ้ สุดยอดสุดยอด
อ่ะก็นั่นแหละนะครับทุกคนคือเมื่อกี้ผมโดนไล่กลับอีกแล้วนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวยังไงก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะพาผมไปทำอะไรยังไงนะครับผมเพราะยังไม่ต้องบอกก็ได้ครับเดี๋ยวเราไปดูที่
ใช่ มาเดี๋ยววันนี้ขับ ขับรถไปไปดูไปดูในช่องผม
ได้ได้ช่องอะไรครับ
ตอนนี้ขับรถเนี่ยสายชิวไปดูปอกทอกหมดไปสายชิวพิมพ์สายชิวเจอเลยฝากฝากช่อง
อ๋อ <laughs> ได้แล้วครับผม ได้ครับโอเคงั้นทุกคนเดี๋ยวเราไปกันเดี๋ยวรอชมนะผม
ไป เดี๋ยวพาไปเลยมันเลย
โอเคเจอกันใหม่ปีหน้าสำหรับปีนี้สวัสดีครับผม
ปีหน้าเลย
อ๋อ คลิปหน้าคลิปหน้าครับผมโอเคจัดไปไป